พี่น้องค่ะ เบิ่งบ้านหลังนี้ค่ะ พี่น้องโอ้ยคือสะออนแท้คืองามแท้ ค่ะ มื้อนี้ยายลินก็ยังย่างถ่อมๆอยู่ เมืองเวมัดคือเก่านะคะเนาะมาเที่ยวยังยายลินยังบ่ทันได้กลับบ้านพี่น้องจ๋า ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับสู่บ้านน้อยยายลินอินดี้นะคะเมื่อนี้ก็สิพาเที่ยว อีกคือเก่าละพี่น้องเห็นหลากหลายมุมมองสิ่งต่างๆ ในเมืองเวมัดเนาะค่ะเนาะ บ้านนี้ตะหลังใหญ่ๆพี่น้องจ๋า บ้านติดชายหาดชายทะเลนะคะ ค่ะ อุ้ยโบสถ์ นี่ก็สิเป็นหมอง เพิ่นเล่นกอล์ฟ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปนั่นก็สิเป็นโค้งชายหาดของ ทะเลเวมัดพี่น้องจ้าอยู่ไกลๆพู้นน่ะ ค่ะ สอนหลายพี่น้องเอ้ย ค่าเช่าแพงแพงพี่น้องจ้า เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายายลินยางอยู่ข้างถนนนะคะ ค่ะ ลมชายหาดพี่น้อง ลมแห้งค่ะ หัวผู้อายะทริปนี้ก็สิเป็นทริป เที่ยวในเมืองเวมัดอีกคือเก่าพี่น้องจ๋า เมืองเพิ่นใหญ่ๆพี่น้องอย่าลิ้นไปบ่ทั่ว ได้เป็นบางหม่องบางบ่อนค่ะ โอ้ยหม่องนั้นคือเป็นตาย่างแท้ พนักงาน ล้าง หน้าต่างนะคะ ธุรกิจล้างหน้าต่างในอังกฤษนี่ก็ดี เงินดีเด้อค่ะเด้อค่ะ สวยงาม ความสวยงามพี่น้องจ๋า ช่วงอากาศดีๆเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้สวยๆ ชีวิตสวยงาม ตึกสวยๆ เออ เป็นสวนสาธารณะพี่น้องจ๋า สวนสาธารณะเป็นตานั่งตานั่งพี่น้อง เดี๋ยวลิ้นหาทางสิลงไปหม่องนี้ก่อน พุ่น บ้านก็ได้ กระโพดกระเหลือเนาะพี่น้องเนาะ บ้านซองห้องหอเพิ่นก็ได้ เชิด อุ้ย กระโพดกระเหลียพี่น้องอย่าลิ้นสอนบ้านเพิ่นได้เด้อนี่ เมืองนี่เป็นเมือง ธุรกิจพี่น้องจ๋า เมืองธุรกิจ ในการให้เช่าเนาะค่ะเนาะ ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ ยายลินหาหม่องไปก่อน มาแล้วพี่น้องจ๋า อู้ ตาฮักตาแพง ตะมุตะเมะ สวนสาธารณะ หม่องนั่งเล่นเพิ่นพี่น้อง โอ้ย งามหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ยายลินสะออนดอกไม้พี่น้องจ๋า ลมพัดหน้า พัดผมหัวฟูอาญะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตานั่งรับลมดีดีค่ะ มองลงไปก็เห็นแต่ท้องทะเลเวิ้งว้างนะคะ เอาจุดนี้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ความสวยงาม อู้ ดอกไม้พี่น้องจ๋า ยายลินสะออนเด้ ผู้ใดมักนั่งอยู่เงียบๆ เพิ่นก็มานั่งมุมไผมุมมันเด้พี่น้อง โต๊ะไผโต๊ะมันค่ะ เนี่ย โอ้ คือลมแท้พี่น้องเอ้ย ดอกลูพินงามงามพี่น้อง โอ้ยเนาะ สะออนเด้เนาะ
I might have jelly beans in there. Oh, Daddy, can I restart that?
โอ้ย งามหลายพี่น้อง คนก็มาท่องเที่ยวหลายค่ะ จูงลูกจูงหลานมาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ เมืองน้อยหม่องนี่ <laughs> โอ้ย พี่น้อง สะออนแท้ ยายลินสะออนเด้พี่น้องเอ้ย มุมนี่ก็สิสวยนะคะ ออกมานำชายหาด อู้ ออนซอนเด้อพี่น้องจ๋า งามแฮง ทุกจุดนะคะพี่น้องคะ ในแต่ละจุด ทุกๆ จุดก็สิมีหม่องให้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจแบบนี้ค่ะ ยายลินสะออนท้องฟ้าสวยงามมื้อนี้ อ่อนซ้อน ผู้เฒ่าผู้แก่คนหนุ่มคนสาวเพิ่นก็หอบสาดหอบเสื่อหอบโต๊ะ มานั่งอาบแดดเนาะค่ะเนาะ มีห้องน้ำสาธารณะให้ คือกันพี่น้องจ๋า เอ้ยมุมนี้ก็สวย มุมด้านหลังยายลินก็สวยค่ะ สอนดอกไม้เพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋ายายลินสะออนแฮง ดอกไม้อันนี้คือหน้าลิงนี่ล่ะพี่น้อง ในช่วงที่คลื่นลมแรงเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ หัวบ้านเพิ่นอู้ บ้านผู้ใดที่อยู่หน้าหาดแบบนี้นี่จะแม่นดีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แดดส่องทางนี้เพิ่นสนุกอาบแดดจ้ะพี่น้องจ๋า เดินเรื่อยเปื่อยกับยายลินอินดี้นะคะ วันนี้ ผู้ใดมักย่างย่างผู้ใดมักขี่จักรยานขี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็บ่หนาวปานใดเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าอากาศดีอยู่ดอกค่ะ ยังบ่ทันได้เข้าช่วงร้อนปานใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มุมนี้สวยๆพี่น้องจ๋า ค่ะ เบิ่งแหน่เพิ่นสิเฮ็ดหม้องให้คนนั่ง พักผ่อนหย่อนใจพี่น้องจ๋า สวนสาธารณะของเพิ่น เป็นตานั่งหลายพี่น้อง ด้านหลังยายลินก็สิมีคนเล่นกอล์ฟอยู่ข้างหลังค่ะ <laughs> เอ้ยสะออนพี่น้องจ๋าสะออนแฮง ยายลินดีใจที่มีโอกาสได้มาพักผ่อนอยู่หม้องนี้นะคะ ดีอกดีใจที่มีโอกาสได้มาพักผ่อนหม้องนี้ยายลินก็เลยถือโอกาสนี้ถ่ายคลิปวิดีโอมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนได้เห็นนำเนาะค่ะเนาะว่าอีกมุมหนึ่งของประเทศอังกฤษเพิ่นมีแนวใดแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ละจุดของเพิ่นสิมีตั้งแต่อันดอกไม้เด้อพี่น้องหม้องนั่ง ค่ะ เบิ่งแหน่ล่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิสนุกมาย่างออกกำลังกาย อยู่นี่พี่น้องจ๋า ลมทะเลค่อนข้างสิแรงนะคะ อยู่มุมนี้สิเหลียวเห็น ชายหาดของเมืองเวมัดทั้งหมดนะคะ พี่น้องจ๋า ค่ะ สวยงามสุดๆค่ะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายลินก็มีมาฝากมาต้อนหลายเติบเด้อค่ะเด้อ หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆสู่ผู้สู่คนสิเอนจอยทริปการเที่ยวในเมืองต่างๆของยายลินนะคะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆท่านที่เข้ามารับชม มากดติดตาม มาเป็นกำลังใจให้ยายลินเด้อค่ะเด้อ แล้วก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆที่ในพักหลังๆมานี้ยายลินบ่ค่อยได้เว้าภาษากลางเป็นการสื่อสารให้พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่เข้ามาติดตามใหม่จากช่องคุณยายหนู เอเคก็ดีนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณงามๆอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้มีวันที่ดีๆ ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย